เอาเต้าหูมันนี่ เอาเต้าหูมัน คอมันเลยเอาทิ้ง ปาดแขนเลยปาดแขน ลอดขี้ปาดท้องมัน
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ตัวไหนตัวใสมันบ่ดำ ใสมันดำแห้งบ่
ใส่กระดำอยู่
บัดนี้มันออกไปนี่ มันออกจากเสียไปเป่านี่
มันก็มีโปรดิมีแต่ที่
เออเขย่าเขย่ากัน นี่แหละตัวไดเออร์เนี่ยนะมันตัน ใส่มัน
ใส่ไม่ได้
ถ้าได้ออก
มันบอกไหม
เจ้
เย็นเลย
เอาเป็นขึ้นดิบ่ออก เอามันออกอยู่เขย่ามันก็ออก
บ่ออกดิ
เออ เป่าเป่ามันก็ออกเองน่ะ พาทีมงานล้างแอร์ครับโอ้ดำเถอะวะ ไอ้ไดเออร์เนี่ยมันดำเท่าไหร่
หาน้ำเลย
ไดเออร์ในตัวนะครับแผงตัวนี้ เฮ้ยเขย่าก็ดูมันขึ้นจะบอกว่าแมนเขย่าทางออกไหม
โอ้โห จะโดนแล้ว
ปอกปอก นี่เอาทางนี่ เอาปากมันทางใส่ด้ามมันนี่
บุ้มแล้ว
ฮะ ปอกปอกปอกใส่ตรงๆเออ พาทีมงานเรา ล้างแอร์ครับล้างเองครับผมล้างระบบเลยนะ ถ้าเกิดเราไปร้านก็ต้องมีครับ 2,000 กว่า ล้างระบบ แวคคัมนะครับออกมาตีขึ้นเป็นจกๆสั่น เคาะไม่เอาปากมันเคาะปอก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 
มันเป็นบาร์อยู่นี่ ก็พ่อบอก
โอ้เป็นบาร์ แสดงว่าหลอดมันยุ่ยครับแล้ว
มันดำนะมันใส่
ไม่ทำก็ไม่เป็นครับ
ไม่แน่ขีบไม่แน่ขีบเลย
ขีบกับคีมปากแหลมห้อนนี่
ออกไปหอดบ่
บอลลองเอาปอกปอกใส่นี่ก็ดู มันเป็นหลอดเล่นบ่
นี่
บอเอาปากมันนะเคาะใส่นี่
พี่เนี่ยปลามันมีสิพี
เออ ทำแง่หาแง่แหละทำขุดไปขุดไปมันแยกออกเป็นสองหู้ไหม
ตรงนี้ถือกระหางมันเลย
<laughs> ถ้าเป็นแง่ถือโต๊ะกันไอแลนด์เลยดิ <laughs> ที่สิเป็นงูเลยยังเหรอ
หางมันจบ ปอบ่ออกแล้ว
ระบบดำครับดำ ก็จะเติมน้ำมันคอม เอาของแท้เลยนี่น้ำยาอย่างดีนะครับ แล้วก็ ถอดคอมออกมาล้างครับล้างก็คือล้างให้หมดเลย เป็นได้ดูหลุดออกไป
ถอดยาก
ฮะ
ยาก
เหลือตัวเดียวสิ แล้วนี่มึงถอดสายวะ
บอบถอดตัว
โอ้ถอดฐานคอมอ่ะ
นั่น
ก็ถอดค่อยๆถอดออก มันเป็นของง่ายดิ นี่โน ถอดแล้วย้อนลงไปแต่ก็ยังค่อยถอดสายออก ถ้าไม่ลองทำก็ไม่เป็นครับ แรกๆผมก็จะบอกก่อนหลังๆก็ให้ทำเองเลยปล่อยให้ทำเอง ได้วิชาเป็นในตัวนะถ้าเกิด อยากเอาไปทำที่รถตัวเองหรือว่า เอาไปทำรถเพื่อน นะครับก็ได้ครับ นี่ไม่สงวนครับไม่สงวนวิชา ได้มาไปร้อยเอาวิชามาแล้วก็ต้อง ถ่ายถอดวิชาเสาลินตัว ออกว่าติ
ที่ว่าเรื่องบ่ว่า
เอาจะไปเห็นหัวมันบานนะถึงจะบอกออกเลยได้บาน
มันบาน
นี่กองดำปิดเลยว่ะ
หัวมันบานมันหมุนเหมือนแต่เป็นหัวท่านเอา
ว่าจะเห็ดคลิปมาตรฐานนี่
มันยาวครับว่าเนี่ย
ฮะ เงามันก็หลอดประมาณ เกือบ30 เซนน่ะ จะไม่ให้มันตันก็อยู่ไม่ได้นะครับดูนี่ฮะ อันนี้ขนาดผ่านน้ำไปแล้วน้ำมันไปแล้ว2 รอบเลยเนี่ย ดำปีหลีเลยดูติดมือด้วย ดำ น้ำยาไม่สามารถวิ่งผ่านนี้ได้ มันตัน ก็ถ้ารถใครเปิดแอร์แล้วมันไม่เย็นไม่ฉ่ำนะ ผมแนะนำเลยบางทีก็ไม่ต้องถอดออกก็ได้ ถ้าคุณสังเกตตัวเนี้ยเนี่ยสังเกตตาแมวตัวนี้นะนี่ เนี่ยถ้าสังเกตว่าน้ำยาของคุณมันยังใสอยู่ นะครับคุณก็เปิดเปลี่ยนเฉพาะอันนี้ มันจะเป็น ใช้ ไหนล่ะเต้ใช้อะไรวะ กุญแจเบอร์14นี่ หัวประแจเบอร์14ครับ สวมเข้าไปในนี้ เนี่ยสวมเข้าไป นี่สวมเข้าไปครับ แล้วก็หมุนออกมา แล้วก็เอามือล้วงออกมาครับเนี่ย แล้วก็ซื้อมาใส่ใหม่เติมน้ำยาแอร์จบ แต่บางทีก็คดีพลิกครับไม่ใช่เป็นเพราะอันนี้ เป็นเพราะวาล์วบนตู้ ก็เป็นไปได้ครับวาล์วอยู่บนตู้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูวาล์วอีกที นะ มันเป็นหลายปัจจัยคือผมรื้อแล้วเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนวาล์ว นะเต้ก็ต้องรอไปซื้อวาล์วด้วย เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนไดเออร์ นะครับ นี่ล้างทำความสะอาด ล้างทำความสะอาดขั้นสุดท้ายก็ F11 ไม่ใช่ F5 F11 ก่อนอื่นเลยล้างเบนซินก่อนแล้วก็ F11 ตาม จบภารกิจครับตัวนี้ นี่เหลือถอดคอม คอมถอดยากนะครับอยู่ลึกมาก ค่อยๆถอด อันนี้ก็ล้าง F55 แล้วเรียบร้อยครับโอ้ยช่างเต้กันแล้วเนาะ ล้าง F55 ก็ว่าปิดฝาเด้ขึ้นเหมือนเราเด้อนี่ เหมือนเราจี ว่าปิดฝาเลยจี ปิดฝาเนี้ยเห็นว่ากันเลย มันคล้ายๆทินเนอร์เลย ซื้อไส้นี้แล้วก็อันนี้ น้ำยาล้างแผง นะครับขวดละ40 กว่าบาท ตอนนี้คอมก็กำลังจะออกครับ นานใช้เวลานาน น็อตมันขันอย่างกันมาดู เรือมึงถอดออกเบิดทั้งเงาสักกระดาษนี่ยังมันนั่นแน่น
บ่เหมือน
จักตัวมึงขันออกจักตัวนี่
บ่
สี่บ่ น็อตคอมมันมีสี่ตัวเด้ อู้ตัวนี้ๆนั่นก็แม่นติ แม่นบ่น้อบ้านนี่บ่แม่นออกฮอดแท่นมันพุ่นติ น็อตคอมมันมีแต่ตัวน้อยๆเด้ ใส่เอาตัวใหญ่ขึ้นมาเบิ่งก็ดู แหม มันไม่ใช่ น็อตใหญ่ๆนี่มันคือสิแม่นวะ
เป็นไปแต่หมดหนึ่งหมดหนึ่ง
ฮะ
หมดหนึ่ง
มันขันถือกันบ่ดู น็อตคอมมันเป็นขาน้อยๆนั่นอีกตัวนึงเอาขึ้นมาเบิ่งกันน่ะ เออน่ะเนี่ยน็อตคอมมันเป็นอันนี้ดิ เนี่ยน็อตคอมมันต้องเป็นแบบนี้นี่ เนี่ย อันใหญ่ๆมาจะใส่
ดิข้างๆกันนี่
ข้างกันมึงไปขันออกเฮ็ดหยัง ว่ามันน็อตฝาเครื่องซ้ำตินี่ มันเคียงติเคียงเด้ หรือมันขันผิด
ท่านผิด
อ๋อ
ท่านผิด
โศกโศกโศกแล้วสร้างแอร์ในตำนานกูบาดนี่ เรียนไหนบ่น้อมบัดนี้รถ แต่ก็ไม่เกี่ยวหรอก แต่มัน ฝรั่งทำเกินบ่ไหวเด้ เนี่ยจำไว้เลยว่าน็อตคอมแอร์เนี่ยมันมีแค่ซ้ำนี้แหละ4ตัว น็อตใหญ่ๆบ่แม่น คือ ผมก็อยาก จะออกความคิดเห็นกับวิศวกรเหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องคอมแอร์นะเราต้องให้ความสำคัญกับคำว่าคอมแอร์ ผมไม่มั่นใจว่า ถ้าเขาเอาคอมแอร์มาไว้บนไดชาร์จเนี่ยมันไม่ได้หรือไงเนี่ยเอามาไว้บนเนี้ย ตรงเนี้ย เอาเนี่ยหลบออกไปทางอื่น อ่ะมันจะเป๋ไปทางนี้ก็ได้หรือไปไหนก็ได้แต่คอมแอร์เนี่ย นะสำหรับเมืองร้อนเนี่ยมันซ่อมบ่อยมากเลยนะ คือถ้าเป็นเมืองหนาวนี่มันแทบไม่ได้ใช้เลยแต่ถ้าเป็นเมืองร้อนอย่างเมืองไทยเนี่ย คือใช้บ่อยมาก คือถ้าไม่อยู่ฝั่งนี้ก็ขอให้ไปอยู่ฝั่งนั้น ให้มันอยู่ตรงกันน่ะกับไดชาร์จเนี่ย อันนี้เล่นเราซะแบบอยู่ข้างล่างเลย ยากมากครับ หมุนสายก็ยากครับออกมาแล้ว เนี่ยมันต้องหย่อนคอมลงไปข้างล่างก่อน เอาออกจากอันนี้ก่อน ชิบหาย ติดอันนี้ หย่อนลงไปเพราะมันขันสายออกได้อ่ะดู พอขันสายออกได้ไป เห็นหมองขันสายไป ขันเห็นหมองเบอร์10ขันสายเขาขันออกได้เขาก็เอาซ้ำนี่แหละ หรือมึงจะเอาลงไปจนสุดเลยมันบ่ได้เด้มันติดด้วยสายมันงอ ได้บ่ บ่ได้เด้สายมันแตก มันล็อกแล้วนี่ ขันได้ไป เอาลงไปอีกจังไหมก็ได้ มึงดึงสไลด์ไปทางหน้าดึงความสไลด์ไปข้างหน้าดู ติดยัง
ที่เครื่อง
เครื่องติ บัดนี้ย้ำขันสายเขาก็ต้องขันทานี่เด้ เอาที่มันขันง่ายเด้อ เวลาเขาขันสายเขาเนี่ยตอนเอาคอมเขาก็ต้องขันสายเขาก่อนแล้วยกคอมขึ้นมาเด้ เอาแบบนี้ก็คือแบบนี้ จำมึงจำทางมันไว้มึงจำทางหัวสายไว้ ว่าหัวสายมันไปทางไหนจำไว้ ใส่ผิดทางอีกก็ขึ้นบ่ได้อีกเด้ จำไว้ให้ดี มันติดเหล็กตัวนี้บ่ แม่นบ่หรือว่ามันติดอหย่างคือบ่พยายามเอาลงไปอีกจังหน่อยเนี่ยมันติดของงอเนี่ย มันผ่านตัวนี้ลงไปมันก็ได้เนี่ย ติดกิ๊บอันนี้บ่ว่าติดหน้า เดี๋ยวลงไปตำไป คลิปตัวนี้เริ่มเรียนลงไปแล้ว ติดยัง ออกมาไอ้บ้างดู ถอดท่ออินเตอร์ออก บ่หรือจังไหน เอาให้ง่ายเวลาขันออกมันง่ายดิดู แต่เวลาเขาขันกลับนี่ขันมึงเอียงน้อยเดียวเกี่ยวหวานเลยเด้เกี่ยวปีนเกี่ยวเลยเด้ งานหยาบขันปีนเกี่ยวอ่ะ เบิ่งดีๆ
ที่ดินที่เข้าไป
เอาออกตัวทีพ่อออกเฮ้ยขี้ดินเข้าไป
เป่าทำนี้ยังสิเข้า
ฮะเอาน้ำยาเอาน้ำอันนี้เทใส่เบนซินเอาเบนซินมาเท
อันนี้มันเหลืออยู่เลย
เอาเบนซินเทใส่แล้วก็ความออกขี้ดินมันเข้าไป เดี๋ยว หมายถึงว่า ฉีดใส่แล้วเป่าสวนออกไหมเป่าเข้าไปนี่ไหมเอาลมเป่าเข้าไป ยังไงวะ
เห็นไหนยังสิบ่เข้า
มันต้องฉีดเข้าไปน้ำเป่าสวนออกมาน้ำ
เป่านี่ติ เป่านี่เป่านี่เลยมันออกวะเนี่ยเป่านี่
บ่เด้ มันบ่ทะลุหากันเด้ไอ้อย่างเงี้ยกับหัวมันบางทีมันก็ออกตัวนี้ มันเปียกเข้าไปทั้งในเลย
ไอ้มันเปียกไปทั้ง
โอ้มันคอมมันแห้งแผลแห้งหมดตัวนี้ อันนี้ เถื่อมันห้องประถอดออกมาตัวนี้ สาหัสอยู่นี่
ขวดนั่นสิบ่มีอีก
ถ้าปล่อยอีกจักหน่อยนี่คอมนอกเลยนี่ แต่ตอนนี้ยังดีอยู่เพราะว่าน้ำมันคอมยังไม่ดำ ถ้าน้ำมันคอมดำแล้วเนี่ยคอมลูกนี้ใช้ไม่ได้เลย กำลังจะเป็นสีเหลืองๆคอมจิ๋วจิ๋วอย่างนี้นะครับ โคตรเย็นเลยอะ คอมเบอร์13ตัวนี้ไหม ถ้าคอมเบอร์15นี่จะเย็นมากเลย เจ้า ออกขนาดนี้เลยนะแผงแอร์นะ โอ้ มันเท่ากับรื้อรถออกทั้งคันเลยตัวนี่ โอ้เทปเทิบออกหมดเลย สุดจัดแล้วมาดูแผงแอร์ทีนี้ โอ้ เขาว่าอยู่ทำไมแอร์มันไม่เย็นวะ ลมมันแทบจะไม่ผ่านเลย มึง มันแยกออกจากกันมึงนี่มันแยกออกจากกัน นี่เห็นมั้ยนี่ มันแยกออกจากกันสองอันเนี่ย เฮ้ยมันสิหักเกินเบาๆที่ โอ้ย บ่ได้ความรู้มาง่ายดอกคันที่เห็นดิ เบิ่งดีๆก่อนยังงะออกเบิ่งหน้าเบิ่งหลังก่อน มึงก็ อ้ายบ่ ขนาดบ่เคยจะเคลียร์คือพาสุกกามั่งได้นี่ เสียงดวงคือกันดินี่กูสิประกอบจังไดนี่ <laughs> กูสิพาสุประกอบขึ้นจังได พาสุมั่งอยู่นี่315เปิดสวาเรียนนึงสั่นติ ดูพัดลมสกปรกมากนี่ฝุ่นออกจากใบพัดลมอ่ะคิดดู เขาเอาใบพัดลมออกครับเอาไปล้างที่ล้าง สกปรกมากคันนี้ตั้งแต่ล้างแอร์มาคันนี้แหละสกปรก สุดๆไปเลยครับ เนี่ยตัวเนี้ยถ้าคุณรื้อออกแล้วเนี่ยคุณเอาอันนี้ออกเลยนะครับ นี่ แผงความร้อนนะเอาออกเลยไม่เกี่ยวครับเอาออกเลยครับ มันจะกั้นลมนะครับตัวนี้ ถ้าใครยังต่อระบบ น้ำบนเข้าไปในนี้นะครับตัดทิ้งเลย นะครับอย่าเอาความร้อนเข้าไปผสมอยู่ในห้องเย็น เพราะบ้านเรา ไม่มีหรอกหิมะคือเขานะไม่มีหิมะหรอก ถอดทิ้งไปเลย นี่ตัวหนึ่ง เบิ่งให้ดีๆก้อนที่งาออกมันแตก โอ้โหใช้ลมเป่าออก ต้องใช้ลมเป่าออก แต่ว่าอย่าถอดพวกนี้ออกเด้อ นี่ห้ามเลยนี่ ห้ามถอดออกเป็นเด็ดขาดใส่ขึ้นบ่ได้ ยังเสียดู ลมลงค่อยๆลมลงแล้วเอาน้ำ ล้างแต่นี่ห้ามไม่ถือสปริงพวกนี้นะอันนี้เอาลมเป่า เพราะว่ามันจะเป็นสนิม ดูว่าสกปรกแค่ไหนครับ ดูมันเดือดออกมา โอ้ควันขึ้นว่ะ เดี๋ยวรีบล้างก่อน มันจะไหม้ก่อน
เออนั่นล่ะพอ ถ้าไปบายมันอีก ไม่เอาทัวมา
ได้ไหม ขอแต่ว่าเสียบปลั๊กไฟให้มันครบเด้อสวย มันครบนี่โซกโซก ขันหัวนี่กับบันไลยนนี่อะไรเนี่ยยมองคอมมา มันนี่ยังเนี่ยตีนี่
โอ้จะว่าเอฟเฟกต์อีหยังเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวมันตัดออก
ก็ตัดดอกไว้หันละ
ตัดออกวันนี้ใส่บ่ได้อยู่นี่
หันละ ข้างหน้าผมก็ประกอบเสร็จแล้ว หมุนแล้วโอเคอยู่ โอ้ก็เย็นไว้เถอะวะจีเงือดไหล เดี๋ยวเติมน้ำยาครับ